สวัสดีค่ะ มื้อนี้ฝนสิมาเว้าเรื่องบัญชีนะคะ บัญชีร่วม บัญชีร่วม ก็คือมีคำถามมาในวิดีโอที่ฝนลงไปนะคะ ใน YouTube บัดนี้จะให้ฝนอธิบายในข้อความในคอมเมนต์มันก็ค่อนข้างสิซับซ้อนนะคะ ฝนก็เลยสิมาเฮ็ดวิดีโออธิบายให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้คนที่ยังบ่ทันได้ฮู้นะคะ ฟังว่าคุณสมควรสิเฮ็ดอีหยัง คุณสมควรสิตรวจสอบอีหยังนะคะ ในบัญชีร่วม บัญชีร่วมในที่นี้หมายถึงเปิดบัญชีร่วมกันนะคะ สามีภรรยา แล้วถ้าสมมติสามีเกิดอะไรขึ้นกับคุณสามีกะทันหันนะคะ สามีคุณเป็นหยังไปโดยกะทันหัน แล้วคำว่าบัญชีร่วมนี่ คุณจะมีสิทธิ์ไปเอาเงินออกมาโดยที่ไม่ต้องขึ้น probate โดยที่ไม่ต้องผ่านศาลไหม คำตอบคือ ถ้ามันมีชื่อร่วมของคุณอยู่ในนั้น ถ้าสามีเสียชีวิต คุณก็สามารถเอาใบมรณะของสามีไปยื่นกับธนาคารได้เลยนะคะ ว่าสามีเสียชีวิตแล้วต้องการเบิกเงินหรือว่าอิหยังก็ตาม แต่ว่าในกรณีคำว่าบัญชีร่วมจากจั่งของฝนกับแมทนี่นะคะ คือแมทบัญชีร่วมคือหมายถึงเฮาใส่ อยู่อเมริกา ฝนกับแมทใส่ธนาคาร Capital One นะคะ บาดนี้แมทเอาเงินเข้าอีกบัญชีหนึ่ง มันสิแยกย่อยออกไปจากธนาคารของเฮานะคะ ธนาคารเดียวกัน บัญชีร่วม ชื่อร่วม สามีภรรยาชื่อร่วม แต่ว่าแมทเอาเงินเข้าไปฝากอีกใน saving หนึ่ง แต่ว่ามันเป็นบัญชีเขาเรียกว่า 360 Capital One นะคะ 360 Capital One มันเป็นบัญชีพิเศษอีกชนิดหนึ่งที่เอาเงินเข้าไปแล้ว แต่แมทไม่ได้ใส่ชื่อผู้รับผลประโยชน์ เพราะว่าแมทคิดว่าเป็นบัญชีร่วม ก็คือสามีภรรยามีสิทธิ์ที่จะเอาเงินในตัวส่วนนั้นออกมาได้ แต่พอถ้าเกิดเหตุแมทเสียชีวิต ฝนบ่สามารถเอาเงินของเจ้าของออกมาใช้ได้ เพราะว่าไม่มีชื่อผู้รับผลประโยชน์ ฝนก็ต่อให้ฝนมีชื่อร่วมใน joint account ในบัญชีร่วม แต่ฝนไม่มีสิทธิ์เอาเงินที่ฝากย่อยออกในตัวนั้นออกมาได้ เพราะมันเป็นบัญชีพิเศษ ฝากพิเศษ ดอกเบี้ยสูงสุดนะคะ อันนี้ก็คือในกรณีของฝน บาดนี้ฝนก็เลยจะบอกว่า ในกรณีคำว่าบัญชีร่วม คุณก็ต้องเบิ่งว่าในบัญชีนั้นมันมีชื่อผู้รับผลประโยชน์หรือเปล่า ให้คุณดูรายละเอียดให้ดี ถ้าทางที่ดีคุณไปธนาคารกับสามีเปิดบัญชีด้วยกัน ให้คุณเบิ่ง ให้คุณถามเจ้าหน้าที่ทางธนาคารว่าบัญชีร่วมนี่หมายถึงว่าใส่นำกันแล้วปุ๊บ ถ้าฉันเอาแยกเงินเข้าไปใส่อีกบัญชีหนึ่ง ถ้ามันมีบัญชียิบย่อยซับซ้อนที่ว่าให้ดอกเบี้ยสูงสุด มันมีต้องใส่ชื่อผู้รับผลประโยชน์หรือเปล่า หรือว่าเฮาสองคนมีสิทธิ์เท่ากัน มีสิทธิ์ถ้าฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งเป็นหยังไป ฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งก็สามารถเอาเงินออกมาได้โดยที่บ่มีปัญหา โดยที่เงินนี่บ่ต้องขึ้น probate คุณก็ต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารแบบนี้นะคะ เพื่อความสบายใจ เพื่อความมั่นใจก็คือ ตรวจสอบข้อมูลให้ก่อน ให้ก่อนที่คุณสิพากันเฮ็ดอีหยังลงไปนะคะ เรื่องพวกนี้พันธุกรรม แม่นพันธุกรรมบ่ เขาเอิ้นพันธุกรรมบ่ <laughs> อีหยังล่ะ ธุรกรรม เอ้ย พันธุกรรม <laughs> ธุรกรรมทางการเงิน ถูกต้อง เอาคุยกับเจ้าหน้าที่ เอ๊ะ พันธุกรรมมาจากอีหยัง <laughs> งง พันธุกรรม <laughs> โอ้ย ยังงงเลยตะของ นั่นแหละ ธุรกรรมนะคะ ธุรกรรมทางการเงินก็ให้คุณคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารให้เรียบร้อย บัดนี้ <laughs> ชื่อผู้รับผลประโยชน์ คุณก็ต้องใส่ให้มันเรียบร้อยนะคะ บ่ว่าสิอีหยังก็ซ่าง บ่ว่าสิเทิงบ้านเทิงรถ คุณอย่าบอกแค่ว่าเฮาแต่งงานกัน เฮาจดทะเบียนสมรสกันแล้ว เออ ฉันใส่ชื่อบ้านให้เธออยู่ในชื่อร่วม แต่ว่าคำว่าชื่อร่วมนี่ก็หมายถึงต้องเข้าไปเบิ่งคำว่าใน deed เป็นผู้ซื้อร่วม ซื้อร่วมกันนะคะ บางครั้งมันจะมีซื้อร่วมกัน คือฝนนี่แหละ เซ็นเอกสารซื้อบ้านทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย แต่ว่าชื่อของฝนไม่ได้อยู่ใน deed นะคะ คำว่า deed มันบ่ได้อยู่ใน deed นั่นแหละ บัดนี้ฝนก็บ่มีสิทธิ์ 100 เปอร์เซ็นต์ ก็มีสิทธิ์แค่ 50 เปอร์เซ็นต์ ถ้าสามีเสียชีวิตไป คือกรณีของฝน สามีเสียชีวิตไปปุ๊บ 50 เปอร์เซ็นต์นั่นก็ต้องเป็นของลูกนะคะ deed ก็หมายความว่าเจ้าของร่วม ผู้ซื้อร่วมนะคะ ผู้ซื้อร่วม เจ้าของบ้านผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ 100 เปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่ามี deed มีชื่อใน deed ก็เท่ากับฝนก็มีชื่อในบ้านหลังนั้น 100 เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝนก็บ่จำเป็นต้องขายบ้านหรือว่าซื้อบ้านออกจากลูกนะคะ อันนี้ก็คือข้อผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งที่เฮาบ่ได้เรียนรู้กัน เพราะคิดแต่ว่าถ้าฉันเป็นหยังไป ทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างต้องตกมาเป็นของเธอ เพราะว่าเธอเป็นเมียของฉันนะคะ อันนี้ก็จบไปนะคะ แล้ววันนี้มาต่อเรื่องพินัยกรรมนะคะ พินัยกรรมนี่ก็เพิ่นก็ถามมาอีกนะคะ ใน YouTube ฝนก็สิเว้าให้ฟังว่า คำว่าพินัยกรรมนี่หมายถึงว่า ถ้าสมมติว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณซื้อหลังจากแต่งงานอยู่นำกันแล้ว ถ้าเป็นชื่อคุณ เขาใส่ชื่อเป็นชื่อคุณ ชื่อคุณ ชื่อคุณ แล้วถ้าสมมติว่าเงินในบัญชีเป็นชื่อคุณคนเดียว แล้วมีชื่อคนอื่นมามีสิทธิ์ ลูกเลี้ยงของสามี เอ้ย ลูกติดสามีสิมีสิทธิ์มามีชื่อในบัญชีคุณหรือเปล่า สิมาสามารถเอาเงินในบัญชีคุณหรือเปล่า เขาก็บ่สามารถมาเอาเงินในบัญชีคุณได้นะคะ ถึงจะเป็นบัญชีในอเมริกาก็ตาม เพราะว่าเป็นชื่อของคนคนเดียว ของคุณคนเดียวนะคะ แล้วก็เรื่องทรัพย์สมบัติก็คือถ้าเป็นรถ เป็นแทรกเตอร์ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อันไหนก็ตามที่ซื้อแล้วมันสามารถตีเป็นมูลค่านะคะ ถ้าสามีภรรยาแต่งงานกันจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้ว อยู่กินกันแล้วสามีเสียชีวิต ของทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นมีชื่อผู้รับผลประโยชน์นะคะ ต้องมีชื่อว่าแทรกเตอร์คันนี้เป็นชื่อของสามีเฮาผู้ซื้อ แต่ว่าถ้าสมมติเป็นหยังไป ชื่อของรถทั้งหลายและแทรกเตอร์ รถมอไซค์ รถหยังก็ซ่าง บิ๊กบงบิ๊กไบค์ อิหยังก็ซ่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องใส่ชื่อผู้รับผลประโยชน์นะคะ ทางที่ดี เพราะคุณจะบอกว่า เออ ถ้าฉันเป็นหยังไป ซื้อบ้านซื้อรถฉันก็ใส่ให้เธอเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าซื้อรถแทรกเตอร์ รถอันนี้ฉันจะให้น้องชาย ฉันสิให้น้องสาวฉัน ก็เฮ็ดบ่ได้นะคะ คือตามหลักแล้ว ถ้าสามีเสียชีวิตก็คืออันดับหนึ่ง ผู้สืบทอดมรดกแม่นบ่ ผู้สืบทอดมรดกลำดับต้นก็คือเมียนะคะ เมียก็เท่ากับว่าเมียมีสิทธิ์ได้ แต่ว่าถ้าบ่มีชื่อผู้รับผลประโยชน์ก็จั่งฝนบอก คุณก็ต้องขึ้น probate นะคะ เพราะว่ารถแทรกเตอร์ รถไถหมู่นั้น รถแมคโคร เป็นชื่อสามีของคุณ ถ้าคุณจะไปขาย คุณก็บ่สามารถขายได้ เพราะว่ามันบ่แม่นชื่อของคุณนะคะ คุณก็ต้องขึ้น probate ขึ้น probate ก็คือการพิสูจน์พินัยกรรมนะคะ แล้วก็คุณก็ต้องใช้เวลา คุณก็ต้องยื่นต่อศาลเป็นผู้จัดการมรดกอีกรอบนะคะ เพราะว่ามันบ่มีชื่อผู้รับผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นทางที่ดี ทรัพย์สินต่างๆ ถึงจะมีมูลค่าบ่หลาย ถึงจะมีมูลค่าบ่หลาย ถ้าเป็นชิ้น คุณก็ต้องมีพินัยกรรมนะคะ คุณก็ต้องมีชื่อผู้รับผลประโยชน์ในของสิ่งนั้น เพราะว่ามันเป็นชื่อของผู้เสียชีวิตแม่นบ่คะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมอไซค์เป็นหยังก็ซ่าง มันเป็นชื่อของผู้เสียชีวิตผู้ซื้อ เพราะฉะนั้นของพวกนี้ก็ต้องมีผู้รับผลประโยชน์นะคะ ต่อให้มันมีราคาบ่หลายก็ซ่าง คุณก็ต้องมีชื่อผู้รับผลประโยชน์ เพราะว่าหยัง เพราะอนาคตถ้าสมมุติว่ามันตกมาเป็นของคุณแล้ว แต่คุณสิอยากขาย มันก็สิยากอยู่นะคะ เพราะว่ามันบ่แม่นชื่อคุณ ก็คันซั้นก็ทางที่ดีจั่งฝนบอกก็คือต้องเฮ็ดพินัยกรรมนะคะ เขียนให้มันระบุให้แน่นอนว่าซื้อให้ไผ ชิ้นนี้ให้ไผ อิหยังให้ไผ จั่งซี้นะคะ ประโยชน์นะคะ ถ้าคิดในทางกลับกัน ถ้าเผื่อเราเป็นอะไรไปก่อนสามีนะคะ ถ้าเผื่อเฮาเป็นหยังไปก่อนสามีแล้ว บัญชีที่เฮาเป็นชื่อของเฮาเองอยู่อเมริกา บ่มีชื่อผู้รับผลประโยชน์ก็อาจสิเป็นปัญหาได้นะคะ ถ้ามีชื่อสามีเป็นผู้รับผลประโยชน์ ก็คือคุณก็ต้องระบุให้ชัดเจนว่าสามีคุณเป็นผู้รับผลประโยชน์ เพราะว่าถ้าคุณบ่ระบุไว้ในที่ผู้รับผลประโยชน์ สามีคุณก็อาจจะมีปัญหาเทื่อหลังนะคะ ถ้าเขาเอาเงินออกมาแล้ว ถ้าหลังจากธนาคารฮู้ว่าตัวคุณเองเสียชีวิตแล้ว สามีคุณบ่ได้แจ้งธนาคารว่าภรรยาฉันเสียชีวิต แล้วสามีคุณเอาเงินออกมา ถ้าเป็นเงินจำนวนมาก สามีคุณอาจจะมีปัญหาได้นะคะ อันนี้ก็ขอฝากไว้ว่าให้เฮ็ดหยังก็ให้รัดกุม แล้วก็ศึกษาข้อมูลเหมือนที่ฝนบอกนะคะ ทุกคลิปที่ฝนบอกไปก็คือขอให้ศึกษาข้อมูลให้ดี แล้วก็ กฎหมายแต่ละรัฐ แต่ละประเทศ แต่ละเมืองที่คุณอยู่ ก็ให้ศึกษาข้อกฎหมายแต่ละหม่องให้ดีๆ นะคะ เพราะว่ากฎหมายแต่ละรัฐแต่ละเมืองเขาอาจสิบ่คือกัน อาจสิมีผิดเพี้ยนไปจากกันนิดๆ หน่อยๆ นะคะ ขอให้ศึกษาข้อมูลในเมืองในประเทศที่คุณอยู่ คันซั้นฝนก็สิขอฝากไว้คลิปนี้ก็ ถ้ามีหยังก็สิมาเติมให้ <laughs> คลิปหน้า มาเฮ็ดคลิปใหม่นะคะ เพราะว่าบางเทื่อน่ะ ฝนก็บ่สามารถตอบในคอมเมนต์ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นรายละเอียดยิบย่อยที่ต้องมาเว้านะคะ ต้องเว้า มันถึงจะอธิบายให้ฟังเข้าใจได้ แล้วก็ถ้ามีคำถามหยังก็ทิ้งคำถามมาไว้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าให้ฝนอธิบายในคอมเมนต์ บางเทื่อมันก็พิมพ์ไปมันก็บ่เข้าใจนะคะ ต้องมาเฮ็ดเป็นวิดีโอให้ฟังนะคะ ถึงจะเข้าใจ เพราะว่ามันก็เกิดจากประสบการณ์ตรงของเฮาเองนะคะ เฮาก็สามารถอธิบายได้นะคะ อันไหนที่ฮู้ฝนก็สามารถตอบได้ ฝนก็สิตอบนะคะ คันซั้นเดี๋ยวคลิปนี้ฝนสิฝากไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังก็สิมาอัปเดตให้ฟังนะคะ หรือว่ามีคำถาม มีหยังสงสัยก็ถามตอบ ถามมาหาฝนได้นะคะ เดี๋ยวฝนสิมีเวลาฝนก็สิอัดวิดีโอเป็นตอบคำถามให้นะคะ เพราะว่าสิง่ายกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าตอบในคอมเมนต์บางเทื่อเฮาต้องอธิบาย มันจะมีรายละเอียดยิบย่อยในส่วนต่างๆ นะคะ มันก็สิละเอียดยิบๆ ไปของมัน ของไผของมันนะคะ แต่ละคำถาม คันซั้นวิดีโอนี้ฝนก็สิขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอฝากกดติดตามกดแชร์ให้ฝนแหน่เด้อค่ะ ถ้าเป็นประโยชน์กับผู้หญิงหลายๆ คน หรือว่าหลายๆ คนที่เขาย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วเขาบ่ทันได้ฮู้ หรือว่าโตคนเดียว ผู้หญิงที่มาโตคนเดียวต่างประเทศ มาอยู่โตคนเดียวในต่างประเทศ เมื่อสามีเสียชีวิตกะทันหันฉุกเฉิน บ่สามารถที่จะเฮ็ดอิหยังดำเนินชีวิตต่อไปได้ หรือว่าบ่รู้ว่าสิเริ่มต้นตรงไหน ก็มาไล่ๆ เบิ่งวิดีโอที่ฝนลงไปไว้ก็ก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้คนได้เตรียมตัว ได้ฝึกเฮ็ดอิหยังด้วยตัวเองได้ มันก็สามารถช่วยได้หลายอย่างนะคะ คันซั้นเดี๋ยวฝนสิฝากวิดีโอนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดซับให้ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็ทุกคนที่มาคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับฝนที่มีกำลังใจเฮ็ดวิดีโอต่อๆ ไป บ่ได้หวังว่าสิดัง แต่ว่าอยากให้เป็นวิทยาทานให้สำหรับคนที่เพิ่นบ่ฮู้อิหยังเลยนะคะ ให้เพิ่นได้เรียนเป็นความรู้ไปในโตของเพิ่นนะคะ มันก็ศึกษาไว้ก็บ่เสียหายค่ะ บ่เสียหายเลยนะคะ ศึกษาไว้เรื่องหมู่นี้มันเป็นเรื่องรอบตัวเฮานะคะ ก็บ่มีไผฮู้ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นในอนาคต มื้อนี้คุณอาจมีความสุขดี แต่มื้ออื่นคุณอาจสิบ่ได้เป็นจั่งซี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ คันซั้นจั่งใดก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ฝนก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ